ในนามของคณะผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ขอแสดงความยินดีแก่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ พิธีประสาทปริญญา เป็นพิธีที่มหาวิทยาลัยดำเนินการให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาทุกท่าน หลังจากทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการศึกษาอย่างมุ่งมั่นในช่วงที่ผ่านมา ด้วยเหตุที่พิธีประสาทปริญญาบัตรเป็นพิธีอันทรงเกียรติ ซึ่งทั้งสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้อยู่ในชุดครุยอันทรงเกียรติ จึงขอชี้แจงขั้นตอนการรับปริญญาที่ถูกต้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับว่าที่ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน ในการเตรียมตัวสำหรับเข้าร่วมพิธีดังกล่าว การแต่งกาย ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตชาย จะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย ดังนี้
ทรงผมเรียบร้อย ตัดสั้นหรือรองทรง หากผมยาวควรจัดทรงผมให้เรียบร้อย ห้ามไว้หนวดหรือเครา ไม่สวมเครื่องประดับใดๆ เช่น สร้อยข้อมือ ต่างหู สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนยาว ไม่มีลวดลาย ผูกเนคไทมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สวมสูทสากลสีดำหรือกรมท่า โดยเสื้อสูทและกางเกงต้องเป็นสีเดียวกัน คาดเข็มขัดหนังสีดำ ติดหัวเข็มขัดเป็นตรามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สวมรองเท้าหนังเรียบ หุ้มส้นสีดำ ขัดเงา และสวมถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย สวมชุดครุย ประดับด้วยเข็มของมหาวิทยาลัย ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตหญิง จะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยดังนี้
ทรงผมควรจัดทำอย่างเรียบร้อยไม่ปิดใบหน้า ไม่สวมใส่เครื่องประดับต่างๆในร่างกาย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น แนวสาบอกติดกระดุมโลหะเงินที่มีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย โดยกรัดกระดุมเม็ดต้นที่ลำคอ กระโปรงทรงเข้ารูปสีกรมท่าสั้นกว่าชุดครุย คาดเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดเป็นตราของมหาวิทยาลัย สวมรองเท้าหนังเรียบหุ้มส้นสีดำ ขัดมันแบบสุภาพ ความสูงของส้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว สวมชุดครุยประดับด้วยเข็มมหาวิทยาลัย
สำหรับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทั้งชายและหญิงที่เป็นข้าราชการ สามารถสวมเครื่องแบบข้าราชการตามต้นสังกัดได้
ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตหญิงมุสลิม สวมกระโปรงทรงสุภาพสีกรมท่ายาวไม่เกินครึ่งน่อง สวมเชิ้ตสีขาวแนวสาบอกติดกระดุมโลหะเงินที่มีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กรัดกระดุมเม็ดต้นที่ลำคอ คาดเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดเป็นตราของมหาวิทยาลัย คลุมผมด้วยผ้าคลุมฮิญาบสีดำ ไม่มีลวดลาย และเก็บชายผ้าไว้ในคอเสื้อ สวมรองเท้าหนังเรียบหุ้มส้นสีดำ ขัดมันแบบสุภาพ ความสูงของส้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว สวมชุดครุยประดับด้วยเข็มของมหาวิทยาลัย
การสวมฮู้ดทับชุดครุย ฮู้ดส่วนหน้า ดึงปลายฮู้ดปิดแถบสีครุยของคณะ ระหว่างเข็มวิทยาฐานะของมหาวิทยาลัย ให้ใช้เข็มซ่อนปลาย ตรึงฮู้ดให้ติดกับเสื้อตัวใน และใช้ไหมสีดำของฮู้ดพันไว้ตรงกระดุมเสื้อ ฮู้ดส่วนหลัง จัดฮู้ดให้ตรงและพันไหมสีดำกับชุดครุย ควรดึงให้พอเหมาะโดยไม่ชิดหรือห่างเกินไป พับปลายฮู้ดออกให้ปรากฏแถบสีประจำมหาวิทยาลัย
การรายงานตัวในวันประสาทปริญญา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน รายงานตัวกับอาจารย์กำกับแถวที่อาคารเกษมนคราชั้นหนึ่ง ด้านติดกับสนามกีฬากลางแจ้ง ทั้งนี้มหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่าน จะทราบแถวของตนเองตั้งแต่วันซ้อมย่อยและวันซ้อมใหญ่ โดยจะมีอักษรประจำแถว ได้แก่ แถว A แถว B แถว C ตามลำดับ ทั้งนี้กำหนดให้วันพิธีประสาทปริญญา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต ต้องแสดงบัตรผ่านการฝึกซ้อม ผู้ที่ไม่มาซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่ จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีประสาทปริญญา
เมื่อได้เวลาที่กำหนดอาจารย์กำกับแถวจะเดินแถวนำบัณฑิตไปยังอาคารเกษมพฤกษา ห้องประชุมเกษมสโมสรชั้นสาม เข้าสู่ห้องพิธีอย่างเป็นระเบียบด้วยความสง่าและภาคภูมิ อาจารย์กำกับแถวจะนำดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้าประจำที่นั่งที่ได้เตรียมไว้ให้ตามลำดับ เมื่อดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตนั่งประจำที่ต้องสำรวมกิริยา วาจาให้สงบเรียบร้อย
การต้อนรับประธานในพิธี เมื่อประธานในพิธีและคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย เดินทางเข้าสู่พิธี จะได้ยินเสียงเพลงมหาฤกษ์เริ่มบรรเลงขึ้น ให้ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่านยืนตรง พร้อมทั้งหันหน้าสู่ทางเดินตรงกลางห้องพิธี เพื่อทำความเคารพด้วยการยืนตรง จนกว่าประธานในพิธีจะเดินไปถึงที่นั่ง สิ้นเสียงเพลงมหาฤกษ์ให้ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน คำนับพร้อมกัน เมื่อประธานนั่งเรียบร้อยแล้ว ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่านจึงนั่งลงพร้อมกัน
การเดินแถวขึ้นเวที เมื่อท่านอธิการบดีกล่าวรายงานจนถึงประโยคว่า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เมื่ออาจารย์กำกับแถวเดินมาที่แถว ให้ทุกท่านเตรียมพร้อม เมื่อเห็นอาจารย์ให้สัญญาณยกมือขึ้น ให้บัณฑิตแถวดังกล่าวยืนขึ้นพร้อมกัน และเมื่ออาจารย์ลดมือลง ให้ทุกท่านก้มศีรษะคำนับประธานในพิธีพร้อมกัน และหันทางด้านซ้ายพร้อมกัน การเดินจะเริ่มต้นที่บัณฑิตทางด้านซ้ายของห้อง เดินเรียงแถวเพื่อเตรียมขึ้นเวที บัณฑิตคนแรก เดินนำแถวขึ้นเวที บัณฑิตท่านต่อไปให้ปัดแถวไปทางด้านหลัง จากนั้นบัณฑิตด้านขวาของห้องประชุม เดินแถวมาบริเวณทางเดินตรงกลางของห้องประชุม เพื่อมาต่อแถวเตรียมขึ้นเวที การเดินแถวในห้องประชุมนั้นต้องเดินอย่างสำรวม
ขั้นตอนบนเวทีเพื่อรับปริญญา ในการรับปริญญา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน จะต้องเดินผ่านจุดต่างๆบนเวที ซึ่งมีทั้งสิ้น สิบสอง จุด โดยมีรายละเอียดดังนี้ จุดที่หนึ่ง จุดเริ่มต้น บัณฑิตยืนตรงเท้าชิด เมื่อก้าวเดินให้แขนทั้งสองข้างแนบลำตัว จุดที่สอง จุดเดิน บัณฑิตเดินตรงแขนทั้งสองข้างแนบลำตัว จุดที่สามจุดทำความเคารพพระบรมสาธิสลักษณ์ บัณฑิตชายให้ถวายคำนับโดยการโค้งคำนับ บัณฑิตหญิงให้ถอนสายบัว สำหรับบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการให้ถวายการคำนับด้วยการโค้งคำนับ จุดที่สี่ถึงจุดที่เก้า จุดเดิน บัณฑิตเดินตรงแขนทั้งสองข้างแนบลำตัว
จุดที่สิบ จุดทำความเคารพประธาน บัณฑิตชายคำนับเฉพาะศีรษะลำตัวตรง บัณฑิตหญิงไหว้และย่อตัวพองาม สำหรับบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการ ให้คำนับเฉพาะศีรษะลำตัวตรง จุดที่สิบเอ็ด จุดเข้ารับปริญญา บัณฑิตยืนตรงเท้าชิด ยกแขนขวา รับใบปริญญา และนำใบปริญญาแนบไว้กับลำตัวบริเวณเหนือหัวเข็มขัด จุดที่สิบสอง จุดเตรียมลงจากเวทีบัณฑิตถอยหลังจากจุดที่สิบเอ็ด มายังจุดที่สิบสอง จากนั้นทำความเคารพประธานโดยการโค้งคำนับ ทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง กระทำการขวาหันลงจากเวที แขนซ้ายแนบกับลำตัว มือขวาถือใบปริญญาแนบไว้ที่ลำตัวโดยตลอด
สรุปภาพรวมพิธีการบนเวที เมื่อคณบดีหรือผู้แทนออกมายืนที่ไมโครโฟนสำหรับขานชื่อบัณฑิต บัณฑิตจะเดินผ่านจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สาม ซึ่งเป็นจุดประดิษฐานพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บัณฑิตจะหยุดและหันหน้าไปทางพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายความเคารพ บัณฑิตชายให้โค้งคำนับ บัณฑิตหญิงให้ถอนสายบัวจากนั้นกระทำการขวาหัน แล้วเดินตรงไปถึงจุดหน้าท่านประธานจุดที่สิบ ซึ่งเป็นจุดเตรียมปริญญา โดยให้บัณฑิตค่อยๆหันหน้าไปทางประธานในพิธี
เมื่อชื่อถูกขานให้บัณฑิตทำความเคารพโดยบัณฑิตชายคำนับเฉพาะศีรษะลำตัวตรงบัณฑิตหญิงไหว้และย่อพองามสำหรับบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการให้คำนับเฉพาะศีรษะลำตัวตรง จากนั้นเดินไปยังจุดที่สิบเอ็ดบริเวณหน้าประธานในพิธีในระยะห่างพอสมควรยืนตรงและยื่นแขนขวาเพื่อรับปริญญาโดยรับปริญญาในลักษณะหัวแม่มือทำมุม สี่สิบห้า องศาอีกสี่นิ้วอยู่ใต้ปริญญาแล้วหมุนข้อมือเอาปริญญาแนบไว้กับเอวบริเวณเหนือหัวเข็มขัดหลังจากรับปริญญาแล้วให้หมุนข้อเท้าเล็กน้อยเดินถอยหลังทำมุม สี่สิบห้า องศาประมาณ สองถึงสาม ก้าวและหยุดคำนับในจุดที่ สิบสอง และกระทำการขวาหันเดินลงจากเวทีอย่างสำรวมโดยมือซ้ายแนบกับลำตัวจนลงจากเวที
การเดินกลับเข้าที่นั่งของบัณฑิต สำหรับบัณฑิตที่นั่งทางซีกซ้ายของห้อง เมื่อเดินลงมาจากเวทีแล้ว ให้เดินไปยังสุดห้องพิธี จากนั้นกระทำการขวาหัน อ้อมหลังแถวสุดท้ายไปยังทางเดินของห้องพิธี หากพบว่าที่แถวมีบัณฑิตกำลังเดินออกมา เพื่อขึ้นรับปริญญา จะต้องหยุดรอจนกว่าบัณฑิตนั้นๆจะเดินผ่านไป จึงจะสามารถเดินกลับมายังที่นั่งของท่านได้สำหรับบัณฑิตที่นั่งทางซีกขวา เมื่อเดินลงจากเวทีแล้ว ให้เข้าประจำที่นั่งได้ทันที เมื่อบัณฑิตถึงที่นั่งของตนเอง ให้ยืนตรง ทำความเคารพด้วยการคำนับทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง จากนั้นจึงนั่งลง พร้อมทั้งถือใบปริญญาไว้ในท่าเดิม
การรับรางวัลเรียนดีเหรียญทองบัณฑิตที่ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลเรียนดีเหรียญทองต้องเตรียมตัวขึ้นรับรางวัลดังนี้บัณฑิตท่านแรกที่ได้รับรางวัลให้ต่อแถวบัณฑิตคนสุดท้ายที่เข้ารับปริญญาบัณฑิตคนแรกที่ได้รับรางวัลจะเดินไปรอที่จุดที่หนึ่งบนเวทีเมื่อรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเดินมาถึงที่ไมโครโฟนบัณฑิตจะเดินผ่านจุดที่สองไปยังจุดที่สามถวายความเคารพพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นเดินผ่านไปยังจุดที่สิบเพื่อรอรับการขานชื่อเข้ารับรางวัลไปจนถึงบัณฑิตคนสุดท้ายและเดินลงมาจากเวทีเพื่อเข้านั่งหลังสุดของห้องพิธี
การปรบมือ ในการปรบมือนั้น ให้บัณฑิตปรบมือดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง ปรบมือให้แก่ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ หลังจากที่ท่านอธิการบดีกล่าวคำประกาศเกียรติคุณจบ โดยให้ฟังคำว่า เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ครั้งที่สอง ปรบมือให้แก่บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและอันดับสอง โดยปรบมือให้กับทุกท่านที่ได้รับเกียรตินิยม ครั้งที่สามปรบมือให้แก่บัณฑิตที่ได้รับรางวัลเรียนดีเหรียญทองทุกท่าน
การกล่าวคำปฏิญาณของบัณฑิตและรับโอวาทจากประธานในพิธีเมื่อบัณฑิตคนสุดท้ายรับรางวัลเรียนดีได้รับเสียงปรบมือและเดินกลับมายังที่นั่งเรียบร้อยแล้วผู้แทนบัณฑิตจะลุกขึ้นยืนโค้งคำนับและเดินมายังไมโครโฟนที่ตั้งไว้บัณฑิตทุกท่านยืนขึ้นและกล่าวคำปฏิญาณตามผู้แทน เมื่อผู้แทนบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้บัณฑิตทุกท่านยังยืนอยู่ เพื่อรับโอวาทจากท่านประธานในพิธี เมื่อท่านประธานให้โอวาทจบ บัณฑิตทุกท่านคำนับรับโอวาท และยังคงยืนอยู่เพื่อเตรียมส่งประธาน
การส่งท่านประธานในพิธี เมื่อท่านประธานและกรรมการสภามหาวิทยาลัย เดินลงจากเวที ผ่านทางเดินกลางของห้องพิธี ให้บัณฑิตทั้งหมดยืนตรง และหันหน้าเข้าสู่ทางเดินตรงกลาง เพื่อแสดงความเคารพ และเมื่อประธานเดินผ่านแถวออกไปจากห้องพิธี บัณฑิตทุกท่านจึงจะสามารถนั่งลงได้
การส่งมหาบัณฑิตและบัณฑิต อาจารย์ผู้รับผิดชอบจัดให้บัณฑิตเดินแถวออกจากห้องพิธี โดยมีคณาจารย์คณะต่างๆ เป็นผู้นำเดินแถวดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่านออกจากห้องประชุม
ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบคุณในความร่วมมือของว่าที่ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน คู่มือการเตรียมตัวเพื่อเข้ารับพิธีประสาทปริญญาที่ได้มอบให้แก่ทุกท่าน จะช่วยให้ท่านเข้าใจรายละเอียดพิธีการต่างๆมากยิ่งขึ้น